พออารมณ์สำหรับจะโลภจะโกรธจะหลงผ่านมามันก็กระโจนออกมาทันที มันจึงเกิดกิเลสนั่นเร็วมากยิ่งกว่าสายฟ้าแลบ จึงโลภจึงโกรธจึงหลงได้เร็วมากเหมือนกับสายฟ้าแลบ เพราะอนุสัยสะสมมากอยู่ในสันดาน การไหลออกคืออาสวะก็มีได้ง่าย เดี๋ยวนี้เรามีชีวิตอยู่อย่างนี้ รู้หรือเปล่ารู้หรือยังว่าเรามีชีวิตในประจำวันนั้นเป็นอย่างนี้ มีอนุสัย สะสมไว้มาก พร้อมที่จะไหลออกมาเป็นกิเลสคืออาสวะนะมันหนัก มัน จึงเกิดกิเลสเร็วเหมือนกับสายฟ้าแลบ เมื่อปัญหามันมีอยู่อย่างนี้แล้วจะทำอย่างไรต่อไป ในทางแก้ของ มันก็คือว่าจะต้อง ทำในลักษณะที่ตรงกันข้าม เพราะมันจะโลภก็อย่าโลภบังคับไว้ได้อย่าให้โลภ อนุสัยก็ไม่เกิดกับลดลงไปสักทีหนึ่ง